นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ เป็นครูของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โดยพระ ปัญญาคุณ ด้วยพระบริสุทธิคุณด้วยพระมหา กรุณาธิคุณ ของพระองค์เองพระองค์นั้น ขอน้อมกราบอภิวาทพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงบังเกิดมี ต่อศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้จะมาพูดคุย วันนี้จะมาพูดคุยกับท่านในหัวข้อเรื่องเข้าพรรษารักษาใจหลังโควิด สิบเก้า เนี่ย เพราะว่า จะได้บันทึกไปด้วย ไปพร้อมกันว่า ปีนี้พรรษานี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เป็นปีที่หลังโรคโควิด ระบาดที่เมืองไทยสิ้นสุดลงโดยการ ถอน ประกาศภาวะฉุกเฉิน ถอน ความเข้มงวด ค่อยๆปลดล็อกคลายล็อกออกไป จาก เท่าที่ตรวจสอบได้แล้วว่าจังหวัดไหนไม่มี ติดโควิดเพิ่ม ก็จะทำให้ ปลดล็อกคลายล็อกทำกิจกรรมกันได้ตามสะดวกโยธินนะ ขออนุญาตใช้คำนี้นะ ก็จะได้บันทึกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ในครั้งคราวเดียวกันด้วย แต่หากว่าท่าน ผู้ฟังหรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีความเห็นอื่น ที่จะแนะนำเสริมเพิ่มเติม ในอีกแง่มุมหนึ่ง ก็สุดแท้แต่ว่า จะเหมาะสมด้วยประการใด ก็ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้ว่าการเข้าพรรษาไปรักษาใจหลังโรคโควิดเนี่ย จะได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์พร้อมกันว่ามันเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่เข้าพรรษาเรามารักษาอุโบสถศีล แล้วก็ต้องอยู่ห่างระยะห่างทางสังคมกันด้วย ทำวัดสวดมนต์ แต่ธรรมภาพอยากจะคุยให้ฟังว่า อโรคยาปรมาราภาเนี่ยความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ จะโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ความเป็นลาภของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธองค์ได้ยาดี ค้นเจอยาประเสริฐเกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ยาดียานี้รักษาโรค อย่าว่าแต่โรคตาโรคหืดโรคหอบลมอาการสามสิบสองนั่นคือเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคดีๆทีนี้เมื่อพระพุทธองค์รู้ว่า แหล่งเพาะโรค คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย เป็นแหล่งเพาะเพาะโรค พระองค์ทรงประเสริฐที่สุดในโลกว่า ตรงไหนที่มันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ต้องดับ ที่มันเป็นเชื้อโรคนั่นแหละ หมายความถึงว่า เยธัมมาเหตุปภวา สัพพันตังนิโรธธรรมมันติ พระองค์ทรงให้ตรัสอย่างนี้ พระองค์ทรงตรัสอย่างนี้ ว่าสิ่งใดเกิดแต่เหตุก็ย่อมดับที่เหตุนั้น โรคมันเกิดตรงไหน โรคโรคน่ะมันเกิดจากใจของคนนะ แล้วก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยาอย่างอื่นมาผสมกินไปกินไปกินไป หายบ้างไม่หายบ้าง ทีนี้ความสำคัญมาของเราในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พระองค์ทรงค้นพบว่ายาที่รักษาดีที่สุดในโลกอะไรก็ไม่มีเกิน ทานศีลภาวนาเลยนะ สามขนาดนี้ ฉะนั้นในความคิดมุมมองของอาตมาภาพโดยส่วนตัวแล้วว่า ในพรรษา ที่จะมารักษาใจหลังโควิด สิบเก้า เนี่ย เฉพาะ โรคนี้อย่างเดียวทำให้ประเทศไทยนะเป็นหนี้สามล้านล้านล้าน เพราะโรคนี้นะ เพราะโรคนี้โรคเดียวเนี่ย ทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้สามล้านล้านล้าน โดยการแจกก็ดีโดยการให้ก็ดีโอนคนตายไปแล้วก็ได้รับก็มีคนที่ไม่ควรได้รับก็ได้รับก็มีคนที่เล่ามายังไม่มีเลือกชั้นวรรณะได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะ เงินวานร้อยแปดชนิดร้อยแปดวิธีอ่ะ เพราะโรคเนี้ย นั่นคือดัชนีของการรักวิธีของการรักษาโรค แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ว่าพระพุทธองค์ทรงค้นพบเนี่ย ค้นพบรักษาด้วยทาน ทานเนี่ยให้รักษาโรคได้อย่างไรก็เพราะว่าการให้เนี่ย มันรักษาได้ตรงที่ว่า อ๋อ ก็รู้จักแบ่งปันไงเล่ามันจึงรักษาความอยากได้ของคนอื่นมาด้วยไง มารักษาโรคอยาก อยากได้ของคนอื่นเข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโลภมากเกิน มันรักษาตรงเนี้ย พระพุทธเจ้าก็คิดวิธีให้แล้วว่าทานคือการให้เป็นการระงับยับยั้งชั่งใจไม่ให้โลภโมโทสัน ก้าวล่วงไปถึงอยากได้ของคนอื่นถึงขนาดปล้นฆ่า เนี่ย ตู้ เอ ที เอ็ม บ้างตู้อะไรบ้างก็แล้วแต่เนี่ย เนี่ยศีลตัวเนี้ยคือทานตัวเนี้ยมันครอบคลุมทั้งหมดเนี่ย ต้องมีการแบ่งปันกัน เมื่อมีการแบ่งปันแล้วสิ่งที่ สังคมจะได้รับนั่นก็คือ การเอื้อเฟื้อกันใช้เท่าที่มีพอดีในเท่าที่ตัวเองหาได้เนี่ยมันก็อยู่อย่างพอเพียงพอได้พอมีพอกินพอแบ่งสรรปันบุญพอได้ไปทำบุญทำทาน ที่วัดปากดงบ้างที่วัดบางพลับใต้บ้างก็แล้วแต่ หรือวัดใกล้บ้านทั่วประเทศไทยก็ไปได้ไปทำได้ ไม่ได้กีดกั้นนะ แต่ความหมายก็คือว่าการที่ เราได้มีโอกาส ที่จะแบ่งสรรปันทานให้เนี่ย ให้เพื่อรักษาใจไม่ให้โลภ เมื่อรักษาภายนอกแล้วเนี่ย ต้องจำไว้สำคัญเลยนะว่า โยมอูมาแล้วจากเทพธิดาแห่ง อ่อนนุช ยี่สิบห้าหยกหยกยี่สิบหกหย่อนหย่อนโยมวิชัย เมื่อโยมอูมา โยมนาลีก็ลาไป ผลัดกัน สับอยู่ใกล้กันหรือยังไงก็ไม่รู้แตะมือกันนะคนหนึ่งไปคนหนึ่งมาเนี่ย อ้าวตอนนี้หายไปทั้งหมดแล้ว แบตหมดแล้วมั้ง โยมวิชัยยังอยู่นะ นั่นตัว ฟังให้ดีนะ ถ้าฟังไม่ดีแล้วก็ ก็มาแล้ว เดี๋ยวฟังไม่ดีจะพลาดไป เพราะมีเวลาอยู่ด้วยกันขอแค่ สามทุ่มครึ่งนั่นน่ะ จบแค่นั้นเพราะว่าวันนี้ทั้งวัน ทั้งวันหมายถึงภารกิจหลายเรื่องนะ จริงๆก็จะเอวังซิโลแล้วล่ะ เพราะวันนี้ฝนตก ทำวัดก็ฝนสาด ผ้าใบที่อยู่ข้างหอสวดมนต์สีฟ้าๆนะ ฝั่งทางทิศเหนือมันดีฝั่งทางทิศใต้พังหมด ก็ฝนสาดไปบ้างอะไรบ้างก็ กุลีกุจอไปนะ ก็ว่ากันไปตามเรื่อง แต่ว่าเหลือเวลาอีกประมาณสัก สิบกว่านาทีเนาะสิบเอ็ดนาที จะว่าด้วยเรื่องการเข้าพรรษารักษาใจหลังโรคโควิด สิบเก้า ระบาดลงเนี่ยระบาดหมดสิ้นไปเนี่ย อาตมาภาพพูดแล้วก็ไม่ผิดนะ เพราะพูดก่อนที่โรค โควิดเกิดขึ้นใหม่ๆบอกว่าถ้าโรคซาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเอาหมอบ้ามารักษาคนไทยก็จริงๆด้วย ถ้าพูดอย่างนี้ก็คงจะรุนแรงไปนะ ใช้ให้คำสุภาพก็คือเขาจะเอาหมอ รักษาจิตเขาเรียกหมอโรคจิตนะมารักษาคนไทยก็จริงๆด้วย ไปดูสื่อตามช่องต่างๆก็เอาหมอ โรคจิตนะมาสัมภาษณ์ว่าต้องแก้ไขยังไงต้องรักษายังไงต้องทำตัวระยะห่างอย่างไรก็ก็ให้ข้อมูลดีนะที่พูดนี่คือไม่ได้ต่อต้านนะ แต่ก็คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ที่อยากจะคุยให้เป็นธรรมะแบบบ้านๆคุยธรรมะแบบ เอาหยาบไปหาละเอียดเนี่ย คุยธรรมะแบบบ้านๆก็หมายความถึงว่า พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ตัวที่เราสังคมเราคนที่ติดตามดูธรรมะธรรมโมจะวัดไหนที่ไหนดูอย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มที่ปลอดภัยที่สุด เพราะอะไรกลุ่มที่ปลอดภัยคือประกอบด้วยทานการให้แล้ว ไม่อยากได้ของคนอื่นเขา สองกลุ่มเนี้ยเป็นคนที่ระมัดระวังเนื้อระวังตัวอยู่แล้วก็คือมีศีล กลุ่มของคนฟังธรรมชมธรรมติดตามธรรมะ แต่ยังไงมันก็สู้เขาไม่ได้เพราะว่าละครตอนนี้กำลังดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะ แต่ธรรมะเราก็ดูอยู่ประมาณเนี้ย ไม่สามหรือห้าคนหรือสิบคนร้อยคนน่ะ แต่บางองค์บางรูปถ้ากันมีเป็นหมื่นเป็นแสนนะก็ดีเหมือนกันนะขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย และแต่ชอบอ่ะ โยมไม่ใช่หลอกใครหลอกมันใช่ไหม รู้ใครรู้มัน เข้าใจใครเข้าใจมันว่างั้นเถอะ ความหมายก็คือ การเข้าใจธรรมะ โยมนารีอยู่บ้านก็เข้าใจในแง่ของโยมนารี โยมวิชัยอยู่บ้านก็เข้าใจในหมวดหมู่ของ โยมวิชัย แต่ในเรื่องเดียวกันนะ แล้วก็ไม่ได้แปลกด้วยว่าเรื่องเดียวกันเข้าใจคนละอย่าง แต่หมวดหมายคือเข้าใจเหมือนกัน เช่น ที่บอกว่าเป็นโรคโควิดเนี่ย มันไม่ระบาดแล้ว พูดเรื่องนี้ พูดว่าคนเป็นโรคโควิดในเมืองไทยเนี่ย มันไม่ค่อยมีระบาดแล้วเพราะว่าหมอก็รักษาหายดี ในเรื่องเดียวกันนะรักษาดี เราก็เข้าใจเหมือนกันว่า อ๋อเมื่อโรคไม่ระบาดหมอรักษาดี ใช่ ประชาชนก็อาจจะมีวินัยเนี่ยคือความเข้าใจอย่างเงี้ยก็ถูกนะ หมอเขารักษาดีก็ถูกนะ หรือ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเขาแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดในบางส่วน ก็มีนะ หรือประโคมข่าวกันได้ผลแล้ว ว่า เอาข่าวนี้ออกมาเพื่อที่จะหลอกล่อให้ประชาชนได้สนใจได้ตื่นกลัวเลยไปยืมเงินเข้ามาสามล้านล้านบาท ก็ได้นะ ถามว่าเป็นทั่วโลกไหมก็ทั่วโลกอยู่แต่ก็ไม่ทั่วโลกที่ทั้งหมดหรอก ไม่ได้รุนแรงอย่างนั้น ฉะนั้นเมื่อเรามองอย่างนี้มองในเรื่องของเดียวกันแต่ว่าเข้าใจคนละอย่างกันเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่งั้นเขาจะเรียกว่านานาจิตตังได้อย่างไร เรื่องเดียวกันพระพุทธเจ้าเทศเรื่องเดียวกัน แต่บรรลุธรรมะคนละอันกัน คนละอย่างกัน ใช่ไหม ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าถ้าเราเก่งคณิตศาสตร์แล้ว คำว่าบวก คำว่าลบ คำว่า square root อะไรพวกนี้นะ มันมีสูตรของมันอยู่เรียนเหมือนกันนะสูตรเดียวกันแต่เข้าใจต่างกันอย่างเงี้ย ธรรมะของพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน เมื่อเรา จะรักษาใจ เมื่อเราไปจะให้ทานเมื่อเราจะประสานจะเป็นผู้ที่ อะไรอ่ะเขาเรียก เป็นผู้ที่จะ ให้ศรัทธาตั้งมั่นเนี่ย เป็นผู้ที่จะให้ศรัทธาตั้งมั่นและใช้สติปัญญาญาณ อันนี้สำคัญว่า เมื่อเรามีทานคือการให้ เมื่อเรามี ศีล กำกับไว้ไม่ให้ประมาท เมื่อเราไม่พลาดในเรื่องของปัญญาที่จะรู้ตัวทั่วพร้อม พิจารณาให้เป็น ให้เยือกเย็นสงบฉะนั้น ก็บอกเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่ ไม่มีสติ หรือไม่มีวิธีที่จะรักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยได้เนี่ย แต่มาภาพว่า หมุดหมายของมันอยู่อย่างนี้นะ หมุดหมายของมันก็คือว่าคำว่าโรคก็ดี คำว่าพ้าฟ้าผ่าก็ตามคำว่าโจรปล้นก็ดีคำว่าจะตายก็ตามเนี่ย มันรวมแล้วคืออะไรอโรคยาปรมาลภา นั่นทั้งหมดนั้นมันเป็นชื่อของความกลัว มันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วจะเป็นโรคระบาดก็มีมาแล้วมันก็เกิดมาแล้วก็กลัวกัน ทีนี้ความกลัวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลในเก่าก่อนก็ทำยังไงเวลา ฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วแป๊บเปรี้ยงแป๊บเปรี้ยงฟ้าผ่า คนก็กลัวตายเมื่อกลัวตายก็เคว้งคว้างไปหาที่พึ่งทางใจเจอภูเขาเอาภูเขาเป็นที่พึ่ง เจอก้อนหินเอาก้อนหินเป็นที่พึ่งเจอต้นไม้เอาต้นไม้เป็นที่พึ่งเจอกระแตเอากระแตเป็นที่พึ่งเจอกระรอกเอากระรอกเป็นที่พึ่ง อ้าวเจอดวงจันทร์เอาดวงจันทร์เป็นที่พึ่งเจอไฟเอาไฟเป็นที่พึ่งเจอลมเอาลมเป็นที่พึ่งมันมีมาก่อนแล้วทั้งหมดทั้งปวงที่เขาหากันได้เนี่ย กับการที่จะขจัดความกลัวของตัวเองออกไปนะไม่ผิดนะ ไม่ผิด แต่เมื่อพระบรมศาสดามาตรัสรู้ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ดีจะตายก็ทั้งทีหรือจะนับถืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นน่ะมันหมายถึงว่า ความกลัว กำจัดได้ด้วยการประพฤติ เจริญภาวนารักษาใจต่างหากดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วจึงจะเป็นหนทางเดียวหนทางรอดของ มวลมนุษยชาติ เนี่ยพระองค์ตรัสรู้มาอย่างนี้ นั้นอย่างอื่นก็ไม่ได้ผิดแต่ถ้าหากว่าคนที่ยังหลงติดอยู่ว่าเมื่อความกลัวมากๆเข้าอ่ะ ผัวก็กลัวเมียหนีเอาไปใส่เสน่ห์ยาแฝด เมียก็กลัวผัวหนีก็ไปใส่เสน่ห์ยาแฝด เมียกลัวผัวหนี อ๋อไปบนบานศาลกล่าวที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมต้นไผ่แตกกอเต้นต้นกล้วยออกหน่อต้นมะพร้าวออก อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไขว่คว้ากันเพื่อที่จะมารักษาความกลัวในใจของตนเนี่ย ถามว่าถูกไหม แต่มาภาพก็ยอมรับได้นะเขาก็ทำถูกของเขาในระดับที่เขาทำได้นะเขารู้แค่นั้นเขาได้แค่นั้นเขาทำได้แค่นั้นจริงๆนะ ขายของดีไปบนบานศาลกล่าวเอานางกวักไปตั้งไว้ที่ร้านควัก ควักมาเนี่ย ผิดไหมอาตมาภาพก็ไม่ผิดนะ นั่นน่ะคือความหลากหลายของสติปัญญาของคน หัวใจของมันก็คือความกลัวที่เราว่าเนี่ยนั่นคือในทางพระพุทธศาสนาอาตมาภาพบอกโยมสายตรงนั่นคือตัวตัวยึดมั่นต่างหากที่เรากลัว เนื่อมตัวกูของกูต่างหากแต่ตามใดก็ตามที่เรายอมรับกับมันได้ว่าจะเป็นค้าขายก็ดีจะเป็นสามีภรรยาก็ตามจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกฎของพระไตรลักษณ์ทั้งนั้นทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามนี้นะนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยยอมรับกับมันต่างหากล่ะ มันจึงจะรู้ธรรมเข้าใจธรรมเห็นธรรม แล้วก็ธรรมะนั้นจะบังเจิดแก่เราและโรคภัยไข้เจ็บที่เราว่านี้ มันก็จะรักษาได้ด้วยการยอมรับกับความเป็นจริงของมันแต่ไม่ได้หมายความว่านอนรอความตายนะ ต้องมีปัญญาด้วย โยมโอโยมนารี ฉะนั้นใต้บรมโพธิสมภารคำสอนของพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าเหลือเวลาอีกสามนาทีนะกำหนดไว้ที่สามทุ่มครึ่งนะ เริ่มต้นที่สองทุ่มแก้ไข เริ่มต้นที่สามทุ่มหกนาทีอ่ะ มีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ยี่สิบสี่นาทีแค่นี้แหละพอละเหลือเวลาอีกสองนาทีสรุปลงตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ทันอโรคายาปรมาลภาที่อาตมาภาพปรารภไว้เบื้องต้นเนี่ย ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมีสิ่งเดียวที่จะแก้ไขได้คือยอมรับความเป็นจริงกับอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นเองนี่คือการเจริญภาวนาที่จะรักษาใจของตนให้สะอาดดังทะเลที่ไม่เคยสกปรกฉันใดการที่รักษาใจของเราไม่ให้ปฏิกูลอาดูลความผูกมัด ยึดติดตัวตนของมันเกิดขึ้นกับตัวของเราเนี่ย ทำอะไรมันก็เบาอ่ะ มันเบามันปลอดโปร่งว่าง มันสบาย ฉะนั้นโยมอย่าให้ ร่างกายที่เจ็บป่วยมัน ส่อไปถึงใจที่ป่วยไปด้วย ให้มันกายป่วยได้แต่ใจอย่าให้ป่วย หรือป่วยอยู่ ก็หายซะ ปล่อยวางซะกับ ตัวกูของกูเนี่ยมันก็จะดูดีมากขึ้นแล้วเนี่ยเป็นธรรมะอันยอดที่จะให้ท่านทั้งหลายได้รักษาว่าฤดูฝนนี้เข้าพรรษารักษาใจ เราจะเป็นคนไม่ตื่นตระหนกตื่นตกอกตกใจกับคำว่าโรคโควิดหรือโรคอะไรโรควัวบ้าโรคเดี๋ยวต่อไปจะมีโรคอะไรก็จะสมมุติขึ้นมาอีก นะ เราไม่ตกใจฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อโรคยาปรมาลาภารักษาด้วยได้ด้วยพระไตรลักษณ์นั่นเองคือการรู้เนื้อรู้ตัวรักษาตนมองดูเวลาหมดหมดเวลาธรรมภาพหยิบยกสาธุสุภาษิตไว้เบื้องต้นว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเข้าพรรษารักษาใจหลังโรคโควิดนี้ก็คือรักษาอย่างนี้รักษาโดยเติมจิตให้ผ่องใสโดยเติมใจให้อยู่ในทานศีลภาวนารักษาตน ขออวยชัยให้พรต่อท่านทั้งสาทั้งหลายที่ติดตามรับชมสดๆอยู่ในขณะนี้แล้วก็ติดตามรับชมทีหลังทั้งไกลและไกลทั้งหลายขอให้เข้าใจในธรรมรู้ในธรรมเห็นในธรรม แล้วก็เจริญในธรรมนั้นด้วยขอให้มีดวงตาเห็นธรรมหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนอย่าได้ขาดแคลนสิ่งของต้องประสงค์นึกสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามจำนง สมประสงค์ทุกอย่างก่อนหลับไปในคืนนี้ ขอจงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น นึกถึงบุญกุศลที่เราทำดีกันมาทั้งวันจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็แผ่ไปแผ่เมตตาให้คนอื่นทั้งรักชื่น เกลียดชังแต่ครั้งไหน ขอให้เขาได้ดีมีสุขใจจึงชื่อได้ว่าแผ่กุศล ผลเป็นอภัยทานสมความมุ่งมา่ปรารถนาหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขกราบพระ กราบพระแผ่เมตตาก็หลับก่อนนอนก็จะได้เป็นมงคลขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขออำนวยพร
ท่านเคร่งพระธรรมวินัย เชิญสาธุชนทั้งหลาย ไกลไกลขอเชิญน้องพี่